ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยายตุ๊กสายฮาว่าซั่นว่ายายตุ๊กสายฮาคือยายนาวสายฮานั่นล่ะเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาให้กำลังใจคำผายมักมวนตอนนี้เด้อค่ะเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ มันเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ คำผายมักมวนกับว่าอยู่นี่ล่ะค่ะแวะแวะแวะอยู่นี่ล่ะค่ะ เว้าตาเพื่อนๆอยู่นี่ล่ะค่ะ มาไปไหนล่ะค่ะเนาะจ้ะ เว้าตาเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสองคนชมค่ะ สองคนดูนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตากะสิมึนบ่ขึ้นล่ะอยากนอน ค่ะอยากนอน ขอบคุณหลายๆค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะคะสามคนชมค่ะสามคนชมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเบิ่งว่าบักเขียเชียมาได้หลายแต่เบิ่งดีใจดีใจค่ะซื้อได้หลายๆก็ดีใจนะคะเนาะเบิ่งเขียเทศตำบักหุ่งมื้อเว้นแม่ค่ะมื้อเว้นยายพาสิตำบักหุ่งมากินนำกันเด้อค่ะนี่ซื้อบักเขือเทศไว้นี่ค่ะตำแซ่บๆเนาะค่ะเนาะจ้ะให้ได้เลียมือเลยค่ะเนาะใส่บักเขือเทศ หลายๆ2หน่วย3หน่วยเนาะค่ะเนาะจะได้แดงจ้ายไว้เนาะค่ะเนาะจะได้แซ่บๆเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ ที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่บ่แม่นมากอะคือบ่แม่นมากก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะจ้ะที่มาส่องมาแลเบิ่งก็ดีใจแล้วเด้อค่ะเด้อยายไปก็ได้ ก็ให้มาส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะขอให้บ่ย่างผ่านแม่นบ่ค่ะบ่ย่างกายย่างผ่านยายไปก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะก็เป็นพระคุณอันหลายแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะ20 3คนดูค่ะ3คนดูค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ3คนชมขอบคุณ3คนชมค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ8คนชมค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว8คนชมนะคะเนาะจ้ะ8คนเบิ่งมาเบิ่งกันค่ะเด้อมาเบิ่งยายผายนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวค่ะมาเบิ่งค่ะ เพื่อนๆเขามาเบิ่งค่ะนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเขาว่าสิว่าผีบ้าที่นั่นเนาะค่ะเนาะ เขาว่าเขาเว้าผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่ผู้เดียวเว้ากับเพื่อนๆซั้นดอก เว้ากับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะจ้ะบ่ได้เว้าผู้เดียวเดะล่ะซั้นดอก ก็เว้ากับเพื่อนๆในโทรศัพท์เนาะซั้นดอก จั่งซั้นล่ะค่ะ คนมันบ่ฮู้จักไอ้การที่ว่าเฮ็ดเป็นขั้นตอนเนาะค่ะเนาะจ้ะ อันบ่ฮู้จักยูทูบเบอร์บ่ ซั้นดอกว่า ยูทูบเบอร์เว้าผู้เดียวก็เป็นเด้อ ซั้นดอกว่า <laughs> หมู่เจ้าเว้าเป็นคือข้อยบ่ เว้าผู้เดียว ซั้นดอกว่า ก็เท่านั้นแหละเถียงเพิ่น <laughs> เพิ่นว่าเฮาเว้าผู้เดียวเนาะค่ะเนาะจ้ะ เว้าคือผีบ้าว่าซั้นว่า บ่ได้บ้า แต่เว้าโทรศัพท์ซั้นดอกว่า <laughs> เอ้ย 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 ขอดไป ขอดไป เอ้ย เอ้ย แมวค่ะ แมว แมวมันหลายหลายค่ะ แมวจะเอามาแต่ไสเนี่ยเนาะค่ะเนาะ หลายค่ะ หลาย แต่บึ้มๆ อยู่พี่น้อง ยามมื้อเช้าก็กัดกันแซวแซวอยู่ เลี้ยงคักเลี้ยงแน่ บ้านเลี้ยงแมว เลี้ยงแมวมันบ่ได้เอาหยังมาให้เฮาเด้อค่ะ มันมีแต่มาแอ่วกิน แอ่วกินอย่างเดียวค่ะ แมวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาให้กำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สามคนชมนะคะ ยายผายก็สิขอลาเพื่อนๆ ลงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้คำผาย มักม่วนเนาะค่ะเนาะจ้ะ มาให้กำลังใจคำผาย มักม่วนค่ะ ยายผายก็สิขอลาลงไลฟ์นี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ <coughs> ไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ง่วงหลายหลายค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ โอ้ย ผู้ใดเนาะเข้ามาไอ้กดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คนที่กดไลค์ให้ก็ได้ค่ะ หกคนเนาะค่ะเนาะจ้ะ กดไลค์หกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หลังจากนี้ยายผายก็สิลงฮ้านก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะจ้ะ สำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกัน